สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้มาพร้อมแฟนคลับนะครับ จากยู
พาแซ่บ
พาแซบนะครับ จากช่องยูพาแซบครับ มื้อนี้เพิ่นว่าอยากมากินข้าวกับบ่าวท้าวนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเนี่ยนะครับเด้อ <laughs> มาก็ฝากโลดนะครับ ยูพาแซบนะครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดช่องนะครับ เพิ่นก็ว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับ สายกินเฮือนกับบ่าวท้าวนะครับ แต่มื้อนี้ก็มากินก่อนนะครับ เอ้า มื้อนี้เมนูอันตำไส้ตันหนวดหมึกครับพี่น้อง หนวดหมึก หนวดหมึกใหญ่ๆนี่ครับ เอาแต่ปลายหนวดมานะครับ แล้วก็ไส้ตันใหญ่ๆ สิเผ็ดๆ ซดน้ำโกกๆโลดพี่น้องมื้อนี้ เอาแกล้มผัก ผักชีลาว
ผักชี
ผักอีหยังนี่ล่ะ ผักกาด
กาด
ผักกาด
กาดห่อ แล้วก็
นะครับ อันใบเลื่อย ใบเลื่อย หอมชีใบเลื่อย กับมะระครับ ขาดบ่ได้ครับ ของบ่าวท้าว เอ้า มาแซ่บๆนำบ่าวท้าวก่อน แซ่บๆพี่น้อง ซดใส่แซ่บๆโลด เดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องนำเด้อครับเด้อ <laughs> บรรยากาศทุ่งนาครับมื้อนี้ โอ้ย จักเห็นบ่เห็น มันเป็นมืดๆจักบาดหนึ่ง เอ้า คือสิเห็นอยู่ดอก
มามาพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับ
น่า ซดใส่คำใหญ่ๆโลดเนาะ โอ้ จวดอยู่
สุดยอดพี่น้อง
<laughs>
ฝีมือบ่าวท้าวครับ เพิ่นจัดให้เองครับมื้อนี้ พอดีมีโอกาสก็เลยได้มานั่งกินนำเพิ่นพี่น้อง
<laughs>
อยากมาลองชิมฝีมือเพิ่นนะครับ จังได๋ยูก็ขอฝากช่องนี้เด้อครับเด้อ ช่องยูพาแซ่บนะครับ พอดีมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะพี่น้อง
โอ้ มะระขมอำลำดีครับ <laughs> จักมืดไปยังวะพี่น้องเนาะ มืดปะ ยามมึง
ของหนูขาวอยู่
<laughs> ผมมืด <laughs> เพราะว่าผมดำ เอาเบิ่งแบบดำๆนะพี่น้อง ฟังเสียงบ่าวท้าวกินเอา
คำใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง
จัดไปก่อน คำใหญ่ๆ อยากให้พี่น้องเบิ่งทุ่งนาครับ นั่งนำกันว่ามันทางม้าลาย <laughs> ว่ามันทางม้าลายพี่น้อง สองสามมื้อมาเนี่ย มันตากแดด <laughs> ตากแดดเด้วันหยุด <laughs> อยู่ไฮ่อยู่นา
พอดีอยากมาเห็นบรรยากาศ <coughs> ท่งไฮ่ท่งนาบ่าวท้าวนำล่ะพี่น้อง ก็เลยได้โอกาสก็เลยได้แวะมานั่งกินนำบ่าวท้าวครับ
มาเล่นท่งนา พามาเล่นอยู่นา ท่งนาครับพี่น้อง
บรรยากาศดีๆ พี่น้อง
เอาหนวดปลาหมึก เอาโลดเด้อครับเด้อ เพิ่นขายปลาหมึกนำเลยพี่น้อง
ขายปลาหมึกอยู่อันตลาดบ้านปลาดุกพี่น้อง
ตลาดปลาดุกครับ อันนี้จังหวัดอุบล
ค่ะ อยู่ทางไปโรงพยาบาล 50 พรรษาครับ ถ้าผู้ใด ถ้าพี่น้องแวะไปกายมากกะแวะได้เด้อครับเด้อ อยู่หน้าร้านทอง
แวะกินฟรี ครับ แวะกินฟรี
บ่เป็นหยังครับ กินฟรีก็ได้ครับ บ่เป็นหยัง ว่าแต่พี่น้องไปหาก็มีความสุขครับ
ดีใจแล้ว
ดีใจครับ
แบบ แดดออกแฮงมืด นัวคือตัว นัวบ่
นัวลึกพอดีครับ ซดน้ำแซ่บๆ
นัวด้วย คือทรงสิมืดแท้ มืดบ่
ทางหนูบ่มืดปานใด
อย่ามัน
ตื้นตันใจหลายพี่น้อง ได้มานั่งกินกับบ่าวท้าว ดีใจหลาย ตื้นตันใจหลายพี่น้อง เพิ่นเป็นคนกันเองอีหลีพี่น้อง
คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้องก่อน หน้ามืด นอนเดิกแล้วก็ยามมื้อเช้า ตื่นเช้า คันบ่ตื่นก็ฮอดเวลาก็ตื่น <laughs> หน้ามืด บ่หน้ามืดสิเป็นลมนะครับ หน้าดำ <laughs> หน้าดำ ไส้ตันกรุบๆ ดีฮะ บ่ได้กินโดน
กรอบ
มัน
เคี้ยวกรึบๆ
เอาเด้อครับเด้อ ซดใส่รส เบิ่ง เอามือหมากแตง <laughs> คันมีบักมะระเนี่ย บักแตงผมบ่ปานใด น้องลม
บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง
บรรยากาศกำลัง ช่วงเขากำลังเขียว
กินอยู่กลางทุ่งพี่น้อง แซ่บๆ
ขมอำลำ บ่าวเฒ่ากินไวอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ไคอยู่มีลมมาเนี่ย ลมเย็นๆ บางมื้อพี่น้องว่า เอ้า ถ่ายฉากหลังมาบ่ <laughs> บ่ได้ถ่ายฉากหลังจักเทื่อเลยพี่น้อง มีแต่แบบ เอาฉากอีหลีเลย จวดๆ เลย
น้องใหม่ก็เป็นไอๆ เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs>
ก็บ่ว่ากันเนาะครับพี่น้อง
เพิ่งเฮ็ดช่องครับ เอาเด้อ เหลือหลายเติบเลย
เทิงเผ็ดเทิงแซ่บพี่น้อง
<laughs> คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
แม่นครับ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าน่ะพี่บ่าวท้าว
ต้องใส่แบบเผ็ดๆ มันจั่งแซ่บ หมึก คือกัน นี่ก็แข้วมัน
แข้ว
แม่น แข้วตะปุ่มตะป่ำ บ่มีหยังดอก บ่าวท้าวกลืนลื่นโลด
ไคอยู่ บ่าวท้าวแข้วดีอยู่ครับ
กินแตงกับนี่ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่ง
แซ่บครับ
แต่อันไส้หมูนี่ก็กรอบแล้ว โอ้ สองไส้ สองไส้วะ สองหน่วย <laughs> น้อยเอ้ย น้อยใช้ขาแสบเนี่ย บ่าวท้าวกินฟ้าวเลยพี่น้อง <laughs> กินจ้าวเลยพี่น้อง มันว่าย้านอิ่ม <laughs> ฟ้าวกินเด้อเจ้า เพิ่นว่า <laughs> ลมเย็นช่วยๆ มา บรรยากาศดี เป็นจั่งใด๋ หม้อแล้วบ่ครับ นี่หนวดหมึกทางพี้ เบิ่ง
ซดใส่เลยอาจารย์ ซดใส่เลย
ไปวะ
<laughs> พี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง
<laughs>
สุดยอดเลยครับ
เอา ช่วยกัน ช่วยกัน <laughs> ช่วยกันแซ่บ นี่ล่ะ เป็นหยังบ่าวท้าวคือบ่อยากกินนำหมู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวท้าวกินคำใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิว่า <laughs> กินหลายพร้อม
บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง กันเองครับ
ไข่มัน ลมเย็นดี
บรรยากาศได้ครับ
เป็นตามานั่งเป๊กบ่เด้ <laughs> โอเค เอามาใส่นี่ พอดี
แค่มาใส่นี่ โอ้ย
เบิดมื้อโลด
บรรยากาศนี่สุดยอดพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มไผ่พี่น้อง
ฮ่มไผ่
ฮ่มไผ่ ส้มเขาเขียวๆ เขาก็กำลังงามเนาะครับเนาะ
เขากำลังงาม งามปุ๋ย เขียวปุ๋ย
กว้างขวางดีพี่น้อง บรรยากาศดี
หม่องนี้นาพ่อเฒ่าครับพี่น้อง เอา เหลือบ่หลาย
เอาเลยครับเด้อ เอา สดใส สดใสครับ
เหลือบ่หลาย
เป็นกำลังใจให้ <laughs> เอาอีกจักคำซั่น
สงสัยเพิ่นอิ่มแล้ว
<laughs> กัดแตงกรอบๆ พี่น้อง
ได้ยำแล้วมันหยุดบ่ได้พี่น้อง อย่าว่าเด้อครับพี่น้อง มันหยุดบ่ได้อีหลี ไปเรื่อยๆ บ่าวท้าว
ก็ถือว่าเป็นวันดีแฮงครับ ที่ได้มานั่งกินกับบ่าวท้าวครับ
<laughs>
เป็นมื้อสันวันดีแฮงครับ เป็นโอกาสอย่างยิ่งเลยเนาะครับเนาะ
ผมเอาเบิดได้นี่ เบิดโลดได้นี่
เอาเลยครับ เอาเลย
โอ้ คำใหญ่ๆ <laughs> ใส่ผู้เดียว
ถืนเลยครับ ถืนเลย จวดๆ เลยครับ โอ้ย ตอนบักพริกพี่น้อง เบิ่งโลดพี่น้อง ว่าจวดส่ำใด
เอาผักลงไปอีกก่อนจักหน่อย
นั่งเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวท้าวเลยเด้อครับ บัดนี้
สะบัด
โอ้ย แซ่บๆ จวดๆ เลยครับ
หลับตานำฟังเสียง <laughs> หลับตานำฟังเสียง เอ้า ของแซ่บเพิ่นว่าอยู่กับผู้มักพี่น้อง <laughs> โอ้ แซ่บมื้อนี้ กรุบๆ นะครับ บรรยากาศลมสิโซยๆ นะครับ อาจสิมืดแน่เด้อพี่น้อง บ่าวท้าว พุ้นน่ะ แฮงมืด <laughs> แฮงมืด เพิ่นขาวอยู่ครับ แฟนคลับเพิ่นขาวอยู่ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนผิวขาวนะครับ บ่าวท้าวเป็นคนผิวดำ ว่าแม่นทางม้าลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อ ไอ้ยูพาแซ่บ
ยูพาแซ่บครับ
นะครับ ช่องน้องใหม่
ครับ
น้องใหม่นะครับ ช่องน้องใหม่กำลังเฮ็ด
น้องใหม่ครับ กำลังเฮ็ดพี่น้อง
เนาะ กำลังเฮ็ดนะครับ เอา กะสายกินคือบ่าวท้าวนะครับ เพิ่นว่าอยากมากินนำบ่าวท้าวนะครับ บ่แม่นว่าหลายคนอาจสิคิดว่ามาเกาะกระแส บ่คิดแนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าในสายเดียวกันนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดบ่าวท้าวสนับสนุนนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดมาครับ มากินนำบ่าวท้าวนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเนาะ เอา ฝากนะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อครับเด้อ ครับ ยู
ยูพาแซ่บครับ จังใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับเด้อ
ครับ
เป็นช่องน้องใหม่ครับ เพิ่งเฮ็ดครับ
ครับ
ก็ได้มาฮู้จักกับอาจารย์ ก็ติดตามอาจารย์มาดนแล้วครับ
<laughs> นะครับ เป็นแฟนคลับตัวยงครับ
ครับ
ครับ แฟนคลับตัวยง
จังใดก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้าไปรับชมไปติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ
ครับ เอา ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง ฝากดูแลนะครับ ฝากเบิ่งแยงกัน
ครับ
เนาะพี่น้องเนาะ เอา สายกินคือกันกับบ่าวท้าว สำหรับมื้อนี้ครับ คลิปนี้ตำไส้ตัน ตำไส้ตันหนวดหมึกนะครับ แซ่บๆ กับแฟนคลับอยู่ทุ่งนา บรรยากาศเขาเขียวๆ ก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ